ใช้กระบวนการส่งสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้คนจำนวนมากในเวลาเดียวกัน โดยที่ใช้สื่อกลางต่างๆนะคะ เช่น หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารความบันเทิง หรือการชักจูงโน้มน้าวนะคะ ของผู้รับสาร ข้อมูลสามารถกระจายไปยังรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดพื้นที่ค่ะ ผู้รับสารบางครั้งสามารถตตอบโต้นะคะ หรือแสดงความคิดเห็นกลับได้ เช่นการคอมเมนต์ การแชร์ หรือการกดไลค์ทำให้สื่อสารมวลชนนะคะ มีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้ ความเข้าใจ แล้วก็ความคิดเห็นในสังคมค่ะ
เฟซบุ๊กในฐานะสื่อสารมวลชน แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผู้ใช้สามารถสร้างและแชร์เนื้อหาได้ ทำให้ผู้ใช้เป็นผู้ส่งสารและผู้รับสารพร้อมกัน ข้อมูลสามารถแพร่กระจายไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว
ปันข้อมูลทางเฟซบุ๊ก การแบ่งปันข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น การโพสต์ข้อความสั้นๆ หรือกิจกรรมเพื่อแจ้งข่าวสารและความคิดเห็น การแชร์ลิงก์ข่าว เว็บไซต์หรือบทความรู้ การโพสต์รูปภาพและวิดีโอ เพื่อสร้างความเข้าใจหรือความบันเทิง การสร้างกิจกรรมหรืออีเวนต์เพื่อประชาสัมพันธ์และชักชวนผู้คน การไลฟ์สดเพื่อสื่อสารสังคมออนไลน์ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเผยแพร่ข้อมูลไปยังผู้ติดตามและกลุ่มเป้าหมาย
ข้อดีนะคะ ข้อดีของสื่อสารมวลชนคือสามารถเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงค่ะ ทำให้ข่าวสารและข้อมูลและความรู้ความสามารถกระจายไปยังสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ทันเหตุการณ์และเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ทำให้สื่อสารมวลชนเป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์ที่ทรงพลัง ช่วยสร้างความบันเทิงและแรงบันดาลใจ เปิดโอกาสให้ผู้คนแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นสาธารณะ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม และชุมชนได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความเข้าใจระหว่างความสามัคคีในสังคม ทำให้สื่อสารมวลชนมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความรู้ของประชาชนค่ะ
ของการสื่อสารมวลชนคือ ข้อมูลบางครั้งอาจไม่ถูกต้องหรือบิดเบือน ทำให้ผู้รับสารได้รับข่าวสารที่คลาดเคลื่อนหรือเกิดความเข้าใจผิดได้ ข่าวปลอมหรือข้อมูลที่ไม่ตรวจสอบ อาจเผยแพร่อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความสับสนในสังคม นอกจากนี้สื่อสารมวลชนบางประเภทอาจมักมีการชักจูงหรือโฆษณาที่เกินจริง ทำให้ผู้คนตัดสินใจโดยไม่รอบคอบ และบางครั้งการเข้าถึงสื่อสารมวลชนอาจไม่เท่าเทียม ทำให้บางกลุ่มประชาชนได้รับข้อมูลหรือรับข้อมูลไม่ครบถ้วน สื่อบางประเภทอาจยังสร้างความเครียดหรือความตึงเครียดทางสังคม ทำให้เกิดผลกระทบทางด้านวัฒนธรรม ค่านิยม หรือความประพฤติของประชาชนโดยไม่ได้ตั้งใจ